ตามนโยบายของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางกนกวรรณวิลาวัลย์ ในการขับเคลื่อนกศน.สู่กศน.ว้าว ด้านยกระดับกศน.เป็นกศน.ต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ในการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพ เป็นประโยชน์ต่อการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยในชุมชน และนำรูปแบบการบริหารจัดการมาประยุกต์ใช้ให้เกิดผลเชิงประจักษ์ ประชาชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต สำนักงานกศน.จึงได้กำหนดแนวทาง การดำเนินงานเพื่อเป็นต้นแบบในการพัฒนากศน.ตำบล ออกเป็น ห้า ด้าน ห้า ดี อย่างมีศักยภาพ และเหมาะสมกับบริบทของพื้นที่กศน.ตำบลเถินบุรี สังกัดกศน.อำเภอเถิน สำนักงานกศน.จังหวัดลำปาง เดิมชื่อ ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนตำบลเถินบุรี จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ โดยใช้อาคารอเนกประสงค์บ้านวังหิน หมู่ที่ หก ตำบลเถินบุรี อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง เป็นที่ทำการแห่งแรก ต่อมาได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลตำบลเถินบุรี ให้ได้ใช้อาคารเทศบาลหลังเก่า เป็นสถานที่จัดการเรียนการสอนแห่งใหม่ ซึ่งได้ย้ายมาที่แห่งใหม่เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบัน มีบุคลากรเพื่อการบริหารจัดการคือ นางชนทิชาหานรงค์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเสริมงาม รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอเถิน นางพัชรินทร์ปินตาวงศ์ ครูผู้ช่วยกศน.อำเภอเถิน และนางสาวรัตินุชหนูเครือ เป็นหัวหน้ากศน.ตำบลเถินบุรี มีคณะกรรมการกศน.เห็นชอบแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล โดยได้ดำเนินการตามแผนในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลเถินบุรี ขอนำเสนอผลการดำเนินงานทั้ง ห้า ด้านดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพระดับต่างๆ Good Teacher ครูกศน.ตำบลเถินบุรี มีแผนงาน โครงงานที่สอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย จากการสำรวจความต้องการ และเข้าร่วมเวทีประชาคมในชุมชน เข้าร่วมกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อนครูอย่างสม่ำเสมอ ตั้งแต่การวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การให้คำปรึกษาและช่วยเหลือผู้เรียน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการเรียนรู้ บันทึกหลังการสอน และการทำวิจัยในชั้นเรียน จากปัญหาที่พบ มีการติดตามผู้เรียน และรายงานการจัดกิจกรรมให้กับผู้บริหาร และหน่วยงานต้นสังกัด ทางไลน์ แฟนเพจ ระบบข้อมูลสารสนเทศ ดี เอ็ม ไอ เอส และรูปแบบเอกสาร ครูกศนตำบลเถินบุรีได้เข้ารับการอบรมพัฒนาตามแผนโครงงานและงานที่ได้รับมอบหมายมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องศึกษาค้นคว้าข้อมูลนวัตกรรมเพื่อความก้าวหน้าทางวิชาการอย่างสม่ำเสมอจัดหาสื่อที่ทันสมัยทันเหตุการณ์ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับกลุ่มเป้าหมายนักศึกษาและประชาชนครูกศนตำบลเถินบุรีมีสมรรถนะที่มีความพร้อมในการส่งเสริมการเรียนรู้และมีสื่อที่ทันสมัยและสามารถใช้เทคโนโลยีได้เป็นอย่างดีเช่นห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom การใช้ คิว อาร์ Code และสื่อ Pop-up เป็นต้นมีเทคนิควิธีการทักษะกระบวนการในการถ่ายทอดความรู้ให้กับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นนักศึกษาและประชาชนให้มีความรู้และความเข้าใจในการส่งเสริมการเรียนรู้ในทุกกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไปมีนักศึกษา มี Username และ Password มีการใช้สื่อการเรียนการสอนผ่านโทรทัศน์เพื่อการศึกษาผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี ร้อยละร้อยมีการส่งเสริมนักศึกษาด้านความสามารถคิดวิเคราะห์คิดอย่างมีวิจารณญาณและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่นอย่างต่อเนื่องและคิดเป็นในการส่งเสริมการเรียนรู้ทางด้าน ไอ ซี ที การเรียนรู้ด้วยกระบวนการโครงงานส่งผลต่อการจัดการศึกษาของนักศึกษากศนตำบลเถินบุรีในการเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ประจำภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดหนึ่งสอง มีคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมและคุณลักษณะที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนดผ่านในระดับดีร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดสามศูนย์ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานตามเกณฑ์ของภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฉลี่ยคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสี่จุดแปดหนึ่ง ร้อยละของจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบกศนตำบลเถินบุรีประจำภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดห้าศูนย์ ภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดห้าสอง มีอัตราการเพิ่มขึ้นการศึกษาต่อเนื่องและการศึกษาตามอัธยาศัยเป็นไปตามแผนการจัดกิจกรรมโครงการมีแบบอย่างที่ดีในการจัดกิจกรรมและสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันและการประกอบอาชีพคือนางลัดดากันทวงศ์เป็นวิทยากรการถักพรมเช็ดเท้าบ้านหนังสือชุมชนร้านสนธยาหมู่ที่สิบสองตำบลเถินบุรีอำเภอเถินจังหวัดลำปางให้กับประชาชนในบ้านหนังสือชุมชนนางทองสมสูงลอยผู้ผ่านกิจกรรมบ้านหนังสือชุมชนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านวังหินพัฒนาเป็นอาสาสมัครรักการอ่านและเป็นภูมิปัญญาในการให้ความรู้ของกลุ่มอาชีพทำลูกประคบและการนวดเพื่อสุขภาพบ้านหนังสือชุมชน ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจ และเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In สถานที่กศน.ตำบลเถินบุรี มีความเหมาะสมในการใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ และให้บริการด้านการศึกษาแก่ประชาชน และมีสื่อประเภทต่างๆของกศน.ตำบล กศน.ตำบลเถินบุรี จัดปรับปรุงพัฒนาสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอก ให้มีความสะอาดตา ปลอดภัยมีชีวิตชีวา มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ตามหลักห้าส สะสาง สะอาด สะดวก สุขลักษณะ สร้างนิสัย เป็นที่สะดุดตาของผู้มาใช้บริการ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของชุมชน มีผู้มาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง มีจุดเช็คอินที่น่าสนใจ และเอื้อต่อการให้บริการแก่นักศึกษาและประชาชน มีมุมการเรียนรู้สี่การเรียนรู้สำหรับผู้รับบริการ และมีข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบันดังนี้ข้อมูลด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อมูลภูมิปัญญาและแหล่งเรียนรู้ ข้อมูลการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ข้อมูลบุคลากรกศน.ตำบลเถินบุรี กศน.อำเภอเถิน ข้อมูลคณะกรรมการกศน.ตำบลเถินบุรี ข้อมูลอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ข้อมูลสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ คิว อาร์ Code มีการแสดงเอกลักษณ์ สถานศึกษาพอเพียง และอัตลักษณ์ คุณธรรมนำวิชาพัฒนาตนของกศน.ตำบลเถินบุรี ตามบริบทของพื้นที่อย่างชัดเจน และเป็นแนวทางสู่การนำไปปฏิบัติของนักศึกษาอย่างชัดเจน ส่งผลให้ได้รับความพึงพอใจของผู้รับบริการอยู่ในระดับดีมาก กศน.ตำบลเถินบุรี มีจำนวนผู้รับบริการเพิ่มขึ้นในการใช้บริการด้านสถานที่ บริการห้องสมุดสำหรับชาวตลาด การให้บริการอินเทอร์เน็ต และการจัดกิจกรรมโครงการต่างๆ จากหน่วยงานเดียวกัน และหน่วยงานอื่นในพื้นที่ เช่น โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลเถินบุรี กลุ่มอสม และเงินทุนเงินล้าน เป็นต้น ด้านที่สาม กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Innovation กศน.ตำบลเถินบุรี ได้ดำเนินกิจกรรมโครงการครบทุกกิจกรรม ตามแผนงาน โครงการ ตามคำรับรองในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส และแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วเสร็จตามระยะเวลาที่กำหนด จัดกิจกรรมสอดคล้องกับสภาพปัญหา ความต้องการ และรองรับการเปลี่ยนแปลงในทุกมิติ เช่น การเรียนรู้ระบบออนไลน์ Google Classroom Google Sheets Google Form เป็นต้น ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมของกศน.ตำบลเถินบุรี มีการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน ผู้รับบริการในแต่ละกิจกรรม แต่ละพื้นที่ จัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งผลเชิงประจักษ์โดดเด่นดังนี้ ระดับจังหวัด เกียรติบัตร มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต สูงสุดระดับจังหวัด สาระความรู้พื้นฐาน ระดับประถมศึกษา เกียรติบัตร มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต สูงสุดระดับจังหวัด สาระทักษะการพัฒนาสังคม ระดับประถมศึกษาเกียรติบัตร มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต สูงสุดระดับจังหวัด สาระการประกอบอาชีพ ระดับประถมศึกษา ระดับอำเภอ นางศิริรัตน์สูงลอย นักศึกษาระดับประถมศึกษา ได้รับเกียรติบัตรเป็นผู้มีผลการเรียน เกรดเฉลี่ยสูงสุด ระดับอำเภอ ภาคเรียนที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวสนธยาเครือคำอ้าย นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับเกียรติบัตรเป็นผู้มีผลการเรียนเกรดเฉลี่ยสูงสุด ระดับอำเภอ ภาคเรียนที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางชนัญญาปาลาล่า นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้รับเกียรติบัตรเป็นผู้มีผลการเรียนเกรดเฉลี่ยสูงสุด ระดับอำเภอ ภาคเรียนที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทำให้กลุ่มเป้าหมาย ผู้รับบริการที่เข้าร่วมกิจกรรม มีทักษะการเรียนรู้ สามารถคิดแก้ปัญหา และวางแผนการดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม กลุ่มเป้าหมาย ผู้รับบริการที่เข้าร่วมกิจกรรม มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เช่น กลุ่มการปลูกผักปลอดสารพิษ บ้านวังหิน ตำบลเถินบุรี อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง ที่เป็น Best Practice ผลงานที่โดดเด่นที่กศน.ตำบลเถินบุรี ได้เข้าไปจัดและส่งเสริมกิจกรรมการเรียนรู้จนประสบความสำเร็จ เป็นแหล่งเรียนรู้ในการศึกษาดูงาน และเป็นที่ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในการเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง และสามารถพึ่งพาตนเองได้ และเป็นชุมชนต้นแบบด้านเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่สี่ ภาคีเครือข่าย ร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ต่อชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership ครูกศน.ตำบลเถินบุรี มีการประสานงานและเข้าร่วมประชุมจัดทำแผน ร่วมกับเครือข่าย และคณะกรรมการกศน.ตำบล โดยมีทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ที่เป็นปัจจุบัน มีอาสาสมัครกศน.และอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ที่ร่วมส่งเสริมการสนับสนุนการเรียนรู้ในพื้นที่อย่างทั่วถึง และมีคุณภาพ ประกอบด้วย หนึ่ง อาสาสมัครรักการอ่าน สอง อาสาสมัครกศน.ตำบล สาม คณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยตำบลเถินบุรี สี่ คณะกรรมการสถานศึกษากศน.ตำบลเถินบุรี ห้า คณะกรรมการองค์กรนักศึกษา มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงและความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับหน่วยงานของภาครัฐและเอกชน ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ในพื้นที่ตำบลเถินบุรี โดยการมีส่วนร่วมในการวางแผน การจัดกิจกรรม การนิเทศติดตาม และการนำผลการดำเนินงานมาพัฒนา หรือปรับปรุงให้เอื้อต่อกลุ่มเป้าหมาย และเป็นประโยชน์ต่อกัน เช่น การจัดส่งเสริมและศึกษาเรียนรู้ แลกเปลี่ยนกับแหล่งเรียนรู้ในชุมชน การส่งเสริมการเรียนรู้อาสาสมัครกศน ครูกศนตำบลเถินบุรี เข้าร่วมเป็นวิทยากร หรือคณะกรรมการตัดสินผลงานของเครือข่ายเป็นต้น กศนตำบลเถินบุรี ได้รับการนิเทศติดตามจากคณะกรรมการนิเทศภายใน คือผู้บริหารและคณะกรรมการนิเทศกศนอำเภอ การนิเทศจากภาคีเครือข่าย เช่น ประธานโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลเถินบุรีผอ.โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านวังหินพัฒนา เทศบาลตำบลเถินบุรี เป็นต้น จากการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย กศนตำบลเถินบุรี มีภาคีเครือข่ายได้รับเกียรติบัตรจากการเข้าร่วมจัดส่งเสริม สนับสนุน จัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของกศนตำบลเถินบุรี จากกศนอำเภอเถิน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนี้ หนึ่ง เกียรติบัตรการจัดกิจกรรมบ้านหนังสือชุมชนดีเด่น ร้านสนธยา หมู่ที่ สิบสอง ตำบลเถินบุรี สอง เกียรติบัตรภาคีเครือข่าย การมีส่วนร่วมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แก่ โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลเถินบุรี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนบ้านวังหินพัฒนา ด้านที่ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation กศน.ตำบลเถินบุรี ได้ดำเนินการวิเคราะห์ข้อมูลร่วมกับนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในการจัดทำกิจกรรมการเรียนรู้ รูปแบบโครงงาน สู่การนำไปใช้ได้จริง โดยสำรวจจากวัสดุในท้องถิ่น และข้อมูลพื้นฐานบริบทด้านอาชีพของตำบลเถินบุรี โดยการออกแบบแผนการเรียน และจัดทำปฏิทินการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน เพื่อให้มีความสอดคล้องกับศักยภาพของผู้เรียน ให้เกิดเป็นนวัตกรรมที่สามารถเป็นประโยชน์ต่อชุมชน จึงได้จัดทำนวัตกรรมเรื่องการปลูกพืชแบบอะควาโปนิก หรือการปลูกพืชควบคู่กับการเลี้ยงปลา โดยการพึ่งพาอาศัยกันระหว่างพืชกับปลา กศน.ตำบลเถินบุรีได้สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับผู้เรียน และทดลองจากการวิเคราะห์ การคิดค้น และประยุกต์หลักการทำงานให้เกิด อีกทั้งได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในหลวงรัชกาลที่เก้า มาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นที่พึงพอใจของชุมชนที่นักศึกษาได้นำไปทดลอง โดยกลุ่มปลูกผักปลอดสารพิษบ้านวังหิน ได้ทดลองนำไปทำ และใช้ในครอบครัว ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้เป็นอย่างดี เป็นทางเลือกวิธีหนึ่งที่สอดคล้องกับบริบทของตำบล ที่มีผู้สนใจในการปลูกผักแบบไร้ดิน และสามารถนำไปใช้ในการเลี้ยงปลาได้อีกทางหนึ่งด้วย และจากการประเมินทำให้เห็นถึงแนวทางการพัฒนา หรือต่อยอดให้เกิดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น